ช่องปิงปิงhi-bus&เดอะแก๊งค์ชาแนลนะครับวันนี้จะมาร้องเพลงประกอบละครดวงใจเทวพรหมนะครับ เป็นละครภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับ ผมบางทีวันนี้ผมอาจจะร้องสองเพลงหรือไม่ก็สามเพลงนะครับ รอดูนะครับ ไปฟังเพลงแรกกันเลย let's go
มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผม แต่ผมจะเชื่อได้ยังไงล่ะ ในเมื่อผมไม่เคยได้ยินมันจากปากของคุณเลย
ดึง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 พบกันในวันพบกันในวัน ในวันที่ฟ้านั้นเห็นใจเราเหลือแค่เราสองที่มองตากัน ได้พบเธออีกครั้งได้พบเธออีกครั้ง และในวันนี้เธอคงเหมือนเดิมมันเป็นรอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามอง อย่าฟังแค่คำว่าเราไม่ใช่ อย่าได้หายไปเลยได้ไหมคนดีเพราะเธอคือเธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาวให้มีแค่เราสองคนและลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ชั่ววินาทีนั้นใช้หัวใจบันทึกเรื่องเราและฝ่าไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า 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 ได้พบเธออีกครั้งเธออีกครั้ง แต่ในวันนี้เธอไม่เหมือนเดิมไม่ใช่รอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามองอีกครั้ง คำเพียงแค่คำว่าเราไม่ใช่ มันจะหายไปเลยใช่ไหมคนดี จะหายไปเลยใช่ความรักที่เราตามหา อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ให้มีแค่เราสองคน และลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ชั่ววินาทีต้องใช้หัวใจบันทึกเรื่องราวและฝ่าไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า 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 จบแล้วจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงดวงใจเทวพรหม ดุจอัปสรนะครับ ชื่อเพลงว่าเพลงฟ้า I Watch You the Sky เพลงนี้ร้องโดยกองทัพพีคนะครับ เป็นพระเอกของเรื่องเด้อกองทัพพีค เป็นคนร้องเพลงนี้ ซึ่งเขาเล่นทั้งละครแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะครับ เขาเก่งเขา เขาเลยร้องร้องเพลงด้วยร้องเพลงประกอบละครด้วยนะครับ ไปฟังเพลงต่อไปกัน Let's go ก็รู้ว่ามันไม่ได้ง่ายดายที่จะถึงปลายทางรักของเรา ต้องเจออะไรทดสอบแรงใจ โอ้ ถ้ารักไม่พอก็ต้องแพ้ไป อยู่ที่สองเราจะว่ายังไง จะจับมือกันแน่นพอแค่ไหน จับมือไว้อย่าปล่อยนะเธอถ้าหากต้องเจอกับสิ่งที่กวนใจแค่มีเธอข้างกายก็จะไม่กลัวอะไร รักคือคนสองคนที่จะยอมทนเพื่อกันและกันตลอดไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมนะเธอคนดี กี่พายุฝนที่ผ่านเข้ามาและกี่ที่ข้ามน้ำตาที่ต้องมีมันทำให้เราหมดแรงเดินไป โอ้ ถ้ารักไม่พอก็ต้องแพ้ไป อยู่ที่สองเราจะว่ายังไง จะจับมือกันได้พอแค่ไหน จับมือไว้อย่าปล่อยนะเธอจะหากต้องเจอกับสิ่งที่กวนใจแค่มีเธอข้างกายก็จะไม่กลัวอะไร โอ้รักที่คนสองคนที่จะยอมทนเพื่อกันและกันตลอดไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมนะเธอคนดี วันเวลาของเราคือวันที่ผ่านไปไม่ที่จะยากแค่ไหนอยู่ที่ใจเราเท่านั้นโอ้ จับมือไว้อย่าปล่อยนะเธอจะหากต้องเจอสิ่งที่ควรใจแค่มีเธอข้างกายก็จะไม่กลัวอะไร รักคนสองคนที่จะยอมทนเพื่อกันและกันตลอดไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมเธอคนนี้ โอ้ เจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมนะเธอคนนี้ โอ้ จ้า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  สำหรับเพลงนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพลงอย่าปล่อยมือเพลง รวมนักแสดงดวงใจเทวพรหมนะอันนี้เขาร้องทั้งทุกคนเลยรวมนักแสดงจากละครดวงใจเทวพรหมทุกคนเลย ร้องในงานดวงใจเทวพรหม Sport Day นะครับเป็นงานกีฬาสีของ ดวงใจเทวพรหมนะครับ โอเคไปฟังเพลงต่อไปกันเลย คงเป็นสายตาที่ฉันเคยจดจำ คงเป็นถ้อยคำที่คุ้นเคยในวันนั้น วันที่หมุนไป ชีวิตก็เปลี่ยนผันแต่ความเป็นเธอก็ยังไม่เปลี่ยนไป กลายเป็นภาพจางที่ใกล้จะเลือนหาย กลายเป็นภาพจริงที่ชัดเจนและสดใส นานแล้วไม่เจอแต่ว่าฉันยังหวั่นไหว ใจทำไมเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง อยากให้รู้ทุกๆเวลาที่มีเธออยู่ตรงนี้อยากให้รู้ทุกๆนาทีนี้มันช่างมีความหมายอยากเจอทุกๆวันอยากมีเธอข้างๆกายรู้แล้วว่าเธอสำคัญกับฉันมาเพียงไหนโปรดอย่าหายไปเมื่อเราได้เจอกันอีกครั้งเธอคือลมหายใจ ให้เธอก็ขาดใจจะไม่ยอมเสียเธอไปเมื่อวันนี้ทั้งหัวใจ ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าที่ผ่านมาโคตรจะรักรู้หรือเปล่า แต่เป็นภาพจางที่ให้จะเลือนหาย กลายเป็นภาพจริงที่ชัดเจนและสดใส นานแล้วไม่เจอแต่ว่าฉันยังหวั่นไหว ใจทำไมเต้นแรงขึ้นอีกครั้งอยากให้รู้ทุกๆเวลาที่มีเธออยู่ตรงนี้อยากให้รู้ทุกๆนาทีที่มันช่างมีความหมายอยากเจอทุกๆวันอยากมีเธอข้างๆกายรู้แล้วว่าเธอสำคัญกับฉันมากเพียงไหนโปรดอย่าหายไป เมื่อได้เจอกันอีกครั้งเธอคือลมหายใจ เธอที่เธอก็ขาดใจจะไม่ยอมเสียเธอไปเมื่อวันนี้ทั้งหัวใจ ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าที่ผ่านมาโคตรจะรักรู้หรือเปล่า โอ้ก็จะรักก็จะรักหรือเปล่า จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเพลงโคตรจะรักเพลงประกอบละครใจพิสุทธิ์ ก็คือดวงใจเทวพรหมใจพิสุทธิ์นั่นแหละ ร้องเพลงนี้ร้องโดยทอมอิศรานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละผมร้องแค่นี้แหละ ถ้ามีใครกดเสือเกมเมอร์กลับมาอีกครั้งก็รอตอน Avatar World Update ครับแต่ถ้า อยากทุกคนอยากให้ทำละครสั้นก็ เม้นมาบอกด้วยนะครับว่า คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าถ้าอยากให้ ทำละครสั้น อี พี ที่สี่ต่อถ้าอยากให้ทำก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ